ฉมวกขั้นที่สองอุ้ยเป็นปืน โอ้โหปืน sniper แสนโหด เปลี่ยนร่างขั้นสองโอ้โหเทอราโนดอนสีส้ม นั่นแหละ โอ้โห ต่อสู้กับมนุษย์ได้อย่างโคตรตึง เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับ กับเกม Dino with Guns ไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ติดอาวุธปืน นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้เจ้าไดโนเสาร์มาติดตั้งกับอาวุธปืน เพื่อต่อสู้กับมนุษย์โบราณ ก็น่าจะมีการพัฒนาสายพันธุ์ไดโนเสาร์แล้วก็วิวัฒนาการปืนให้เป็นสมัยใหม่กันด้วย แม่ติดอาวุธปืนมนุษย์โบราณจะสู้ได้ไหมเนี่ย เริ่มมานะครับ เราจะเอาเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ติดตั้งไปก่อนเพื่อน แล้วก็เป็นปืนลูกโม่ Attack สอง ก็จะมีเลือดที่ สามสิบ Attack สอง ป้องกันสอง ลุย ไดโนเสาร์ติดปืน เฮ้ย ค่อนข้าง summon ช้านิดหนึ่ง ออกมาแล้วจ้า ติดปืนเข้าไป โอ้โห ยิงเข้าไปเพื่อน ปุ้ง ปุ้ง อืม ปืนพก โอ้ย โยนก้อนหินเพียบ ใจเย็น wave ที่หนึ่ง แม่จะโหดขนาดไหนเอ่ย อ๋อ ก็จะมีการแบบว่าเรียกไดโนเสาร์ออกมาแบบอัตโนมัติ อุ้ย ตัวแรกนี่ยังอึด โอ้ยยังไม่ตายอีกนะ โอ้ย พอออกมาถึงสามตัว ทีมไดโนเสาร์นี่สุดแข็งแกร่งจริงๆ โอ้โหหงายท้องไปหนึ่ง เรียบร้อยครับผม ได้มา ยี่สิบ คราวนี้นี่รู้สึกว่ามีปืนฉมวก เราสามารถเอาอันนี้มาเก็บที่เดิมก่อนได้ไหมนะ อ่า เก็บไว้ในช่องนี้ได้ก่อน ลองใช้เป็นปืนฉมวก อุ๊ย ไม่ได้ งั้นก็ summon ก่อนเลยเพื่อน อุ๊ย summon ใหม่ เอาปืนหายอีก เอ้า แย่แล้วเพื่อน อ๋อ ช่องพวกนี้นี่เราสามารถเอามาเสริมได้ เอ้ย เพิ่งรู้ว่าทำแบบนี้ ดี ติดตั้งฉมวก แล้วก็ summon เพิ่ม ได้ช่องเพิ่มมาอีก อืม เราก็จะมาติดที่ตรงนี้ละกัน แล้วก็เสริมหมวกเหล็กคราวนี้ไดโนเสาร์ของเรา มาถึงหมวกจะเป็นขั้นแรก แต่มีปืนฉมวก โอ้โห ยิงฉมวกซ้ายขวา โอ้ย ยิงเป็นธนูผม อืม แรงเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย แล้วทำไมหมวกเหล็กถึงไม่ยอมติดตั้ง อ๋อ แสดงว่าต้องอยู่ด้านข้างของไดโนเสาร์ด้วย เอ้ย แบบนี้นี่เอง เดี๋ยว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 เพื่อน อืม หมวกเหล็กไม่ได้ติด เอ้ย จะไหวหรือเปล่า แต่ก็เริ่มมีพลัง damage โจมตี แนวหน้า เออ เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอ้โห เดี๋ยวต้องเอาหมวกนี่มาติดตั้งแบบว่าใกล้ๆตัวของเรา นั่นแหละ นั่นแหละเออครั้งนี้เราก็จะติดที่เอ่อตรงนี้ละกัน แล้วก็ขอทำการ นี่ ต้องติดตั้งให้มันแบบว่าแบบนี้ละกัน อ่า ส่วนอันนี้ติดนี่ก่อน อันนี้ติดปืน summon ได้ช่องมาเพิ่ม ขอเป็นตรงนี้ละกันเผื่อไว้ มาละเพื่อน คราวนี้ไดโนเสาร์ติดอาวุธแบบจัดเต็ม ออกมาหู มีทั้งปืนใหญ่ทั้งหมวก อืมยิงปืนใหญ่มอต้าโอ้โห ก้อนหิน แม่พุ่งเข้าหัวมัน นั่นแหละอือหือระเบิดเป็นกลุ่ม เฮ้ยระเบิดก้อนหิน โอ้ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเว็บที่สามไม่น่าจะยากแล้วนะ เฮ้ยยังไงเออ โอ้โหเพิ่งตายหนึ่งตัว อุ๊ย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  เฮ้ยไอตัวธนูด้านหลังนี่มันก็โหดเกิน ช่วยหน่อยเพื่อนแนวหน้ายิงมัน อย่าให้ฐานของเราแตก เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเลย เดี๋ยวก่อน อือคราวนี้ <laughs> ธนูเยอะเกินเรียกได้ว่าพอเริ่มจะเล่นเป็นนี่ก็ยากเอาเรื่องกันเลยทีเดียวคราวนี้ติดฉมวกแล้วก็ช่องนี้สมอนวิฉมวกขั้นที่สองวิเป็นปืนแล้วก็ติดด้านหลังหมวกไว้นี่ละกันลุยออกมาเลยจ้าติดตั้งอาวุธโอ้โหปืน sniper แสนโหดปุ้ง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  มาดิโอ้โห ยิงทีนี่ตัวด้านหลังให้กระเด็น เออมันเป็นแบบว่าเจาะเกราะนิดๆด้วยใช่ไหม โอ้ ด้านหลังก้อนหินมาเพียบ ใจเย็นใจเย็นจัดการแนวหน้ามันให้ได้แบบว่าเยอะๆก่อน อ่าเออ เหลือแบบนี้นี่ไม่กลัวแล้วเพื่อน อุ้ยอุ้ย แม่มีปืน sniper โหดที่สุดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ดีจะได้ติดอาวุธเสริมตรงนี้ summon โอ้โห เฮ้ยปืนฉมวกอยากจะติดเพิ่มจริงๆเลยนะอันนี้ก็อัปเกรดปืนใหญ่โอ้โห นี่ติดฉมวกเข้าไปอีกอ่าติดโคตรอาวุธเข้าไปโอ้โห เฮ้ย มีแบบหลากหลายอาวุธมากเพื่อน มาปุ้ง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 โอ้โหปืนใหญ่ นี่ปืนใหญ่ของเรายิงทีนี่สุดโหด อือหือป้อมปืน โอ้เอาสิพวกธนูมาแล้วไงล่ะ เอ้ยโดนหมด ตอนนี้โอ้โหตาย ใจเย็นใจเย็น แนวหน้ามันแนวหน้ามันเออกำจัด วิวิวิโอ้โห ชิวๆชนะ victory สุดยอดเฮ้ยมาด่านใหม่สักทียังเป็นเจ้าไดโนเสาร์ตัวเดิมอยู่คราวนี้มาที่ดินแดนแห่งใหม่ออกมาแล้วดินแดนสุดแห้งแล้ง เจอกับพวกมนุษย์ถ้ำแสนกระจอกเหมือนเดิมเออ wave แรกนี่ยังไงก็ชนะไม่ต้องกังวลตัวสุดท้าย อุ้ยพอมันเป็นพวกธนูนี่มันก็โคตรอึด ต้องยิงแบบว่าหลายตัวจริงๆมันถึงจะตายครับผม แม่และปืนพกของเราก็ระยะการยิงค่อนข้างสั้น อุ้ยอุ้ยตึงตั้งแต่เฮ้ยแรกๆกันเลยทีเดียว เฮ้ยมีนกตัวใหม่ครับผมอ่างั้นเราก็จะเล่นแบบว่าเอออยู่แนวหลังแล้วกันเพื่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ติดตั้งเจ้าเทอราโนดอน summon หน่อยสิย้ายปืนขึ้นมา แล้วก็เจ้านี่โอ้ยถึงจะใช้ปืนได้แล้วก็ตรงนี้ผม ติดหมวกเข้าไปเฮ้ยมันจะแบบเป็นยังไงเอ่ยเจ้านกออกมาก่อนว้าวนกติดหมวกโอ้ยแล้วก็ติดอาวุธยิงจากด้านบนนะผม เออตัวที่แบบว่า ระยะไกลถึงจะโจมตีได้ เฮ้ยดีมากเพื่อนดีที่เราติดหมวกให้ตัวด้านบน โอ้โหเทอราโนดอน นี่แหละความขี้โกงแบบแท้จริง โอ้ยเจ้านกออกมาเพียบ เฮ้ยไม่กลัวพวกธนูแล้วเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมัน skill โอ้โหรัวธนูอะไรขนาดนั้น เฮ้ยน่ากลัวเลยนะเมื่อกี้โอ้โหไดโนเสาร์ไม่รอดนะผม เดี๋ยวเราต้องติดหมวกให้เจ้าไดโนเสาร์ของเรากันด้วยนะจะได้โหดๆนะผม นั่นแหละเอองั้นตอนนี้อืมต้องวางแผนให้ดีเราจะติดที่ตรงนี้ก่อนปรือเพื่อเคลื่อนย้ายไดโนเสาร์มาที่บริเวณตรงนี้จากนั้นก็เอาปืนนะผมนี่แล้วก็ตรงนี้ไว้นี่ก่อนละกัน แล้วก็ติดให้เจ้านี่ไปเลยเพื่อนการติดอาวุธครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่เจ้านกโอ้โห นี่เจ้านกปืนใหญ่ แล้วก็ไดโนเสาร์ของเรามีหมวกเหล็กอือหือระเบิดหัว เอ้ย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 ไอตัวขว้างหิน รีบกำจัดก่อน โอ้ยมนุษย์เริ่มใช้หอก เอ้ยอันตรายเอ้ยไอพวกธนูออกมาอีกอือหือตายร่วงครับผม ลูกธนูมันออกมาแบบโคตรถี่ ไอ้ ตอนนี้นี่มีแต่อาวุธเดิมๆยังไม่มีการพัฒนาอาวุธโอ้ยให้เป็นระดับใหม่ เราก็เลยเล่นอย่างยากลำบากครับผม โอ้ยโอ้ย ใจเย็นโอ้โหย เจ้านกไหวไหมเพื่อน ตอนนี้ตัวด้านหลังใกล้จะตาย นั่นแหละเฮ้ยพวกธนูเริ่มโดนบ้างแล้วเพื่อน นั่นแหละอืมแนวหน้าออกมาหน่อยสิ จัดการมนุษย์ถ้ำโอ้โห เกือบแย่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเออเรียบร้อย พลิกสถานการณ์กลับมาได้เปรียบ อืมอืมตัวสุดท้ายเจ้ามนุษย์ ตายซะโอ้โหอึดเกินเวฟที่สี่ มีโล่ครับผมใช้ยังไงกันดีนะไว้ตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ฟรึบส่วนโล่นี่ไม่มีที่ติดตั้งใช่ไหมสงสัยต้องยอม summon ทิ้งไปก่อน summon อ่าเจ้านกเปลี่ยนร่างขั้นสองหูเทอราโนดอนสีส้ม summon ทิ้ง ปืนใหญ่ติดตั้งช่องตรงนี้ตามด้วยช่องตรงนี้ summon ออกมาอีกสินี่ปืนโอ้ย Gatling นี่เลื่อนขั้น หมวกด้วยเพื่อน summon รอบสุดท้ายโอ้ยเจ้านกออกมาเสริมอีกก็น่าจะดีนี่จัดไปจัดมาประมาณนี้นะทุกคนมาเลยเพื่อนกองทัพไดโนเสาร์โอ้โหเจ้านกเน้นการติดอาวุธโคตรหนักมีทั้งปืน sniper แล้วก็ที่ยิงระเบิด ส่วนภาคพื้นดินคราวนี้ก็เฮ้ยมีปืนเสริมอีกนิดนึง นั่นแหละโอ้โห ต่อสู้กับมนุษย์ได้อย่างโคตรตึง wave ที่สี่ตอนนี้ยังชิวๆ อ่าพวกพลธนูนี่ยังล้มได้สบายเพื่อน โอ้โหโอ้โห เฮ้ยมันโหดเกินอาวุธของเรา Victory สุดยอดไดโนเสาร์เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับการต่อสู้ของเจ้าไดโนเสาร์ของพี่ในวันนี้ก็เรียกได้ว่า สนุกสุดมันกันเลยทีเดียวได้เห็นไดโนเสาร์ติดอาวุธแม่สุดหลากหลายที่เราจะต้องใช้สมองในการจัดทัพแบบสุดๆไปเลยนะก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋กันด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะว่าอยากจะดูตอนหน้ายังมีไดโนเสาร์อีกหลายตัวที่อยากจะให้เห็นดูสิมีเจ้าคอยาวด้วยสำหรับในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมาเลยเพื่อนเจ้าคอยาวเลือดโคตรถึกโอ้โห